ครับสวัสดี FC ฮานอยทุกคนนะครับ เมื่อวานต้องขออภัยจริงๆนะครับฮานอยทั้งชุดวัดใจทั้ง ชุดเจาะไม่มานะครับ มาแค่ตัวเด่นเนาะก็คือ เด่นมา 78มา แต่เจาะไม่เข้า <laughs> เมื่อวานเสียดายมากเลย ขออภัยจริงๆวันนี้มาดู ชุด ของตัวเด่นแล้วก็ตัวเจาะวัดใจนะวันนี้ขอแก้มือนะครับ0วันนี้0 0เลยเด้ แบบนี้0เราต้องเอาคืนนะครับ <laughs> วันนี้เด่นนะครับผมวางไว้ที่2กับ3นะครับขอเอาคืนแบบเต็มแม็กนะครับ2 3ตัวเด่น ส่วนตัวเจาะนะ นี่เลย28 29 38นะครับ39 26 27 36 37นะครับ26 27 36 27แล้วก็เพิ่ม23อีกตัวหนึ่งนะ9ชุด อ่ะส่วนชุด3ตัวแตกเม็ดเดียว239นี่เลยมาแบบมั่นใจเลย4ชุด วัดใจ4ชุดวัดใจนะรอบนี้ผมวางไว้ที่ ตัวไหน4ชุดวัดใจ28 29 38 39รอบไหนที่น่าจะมา น่าจะเป็นรอบปก ผมเน้นรอบปกให้ ปกพิกาสวยนะ ปกรอบเนี่ยวัดใจเนี่ยปกรอบปกรอบพิเศษรอบกาชาดน่าก็สวยเดี๋ยวนี้ ฮานอยพัฒนาก็สามารถตามได้เมื่อวานมาฮานอยพัฒนามานะครับไอตัวที่ผมเจาะคือ79 79ไปฮานอยพัฒนานะคือรอบ ที่มาพร้อมกันกับ V นะครับก็เป็น79นะเมื่อวานตัววัดใจ มี79นู่นไปรอบนู้นเลยนะครับ เห็นจะมาแต่กาชาดแล้วออกถ้าออก397 79มานะครับแต่ว่าเขาไปออก793แล้วก็37นะเมื่อวาน วันนี้ วัดใจ ผมว่าปกมันเด่น2 3อยู่แล้วปกเด่น2 3อยู่แล้วนะรอบปกนะ2 3อยู่แล้ว น่าจะเข้ากับชุด28 29ได้38 39ได้ขอให้มาชุดนี้ นะวัดใจ วันนี้ได้ลุ้นยาวเลยนะตั้งแต่รอบ ไอ้นี่ด้วย รอบนี้ เฉพาะกิจเนี่ยถ้าใครลุ้นตั้งแต่เฉพาะกิจ กาชาด พิเศษ ปกติ VIP วันนี้ผมว่ามีลุ้นหมด เนี่ยตัวที่ผมเจาะให้เนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นหมดเลยผมว่านั่งอย่างน้อย2ตัวมาอ่ะ วันนี้ขอวัดใจว่า2ตัวผมน่าจะมีถ้ามีผิดพลาดด้วยประการใด อย่าออกแบบพลิกแพลงแบบ ขึ้นบนลงล่างอะไรแบบกระจายก็แล้วกันนะครับคือบางทีถ้ามาแบบนั้น <coughs> ยากแต่ถ้ามาแบบ ไล่กันเนี่ย เสร็จวันนี้เสร็จ <laughs> 26 27 36 37 28 29 38 39 23นะครับขอให้มาแล้วก็วัดใจ ปกนี้มีสิทธิ์นะครับวันนี้ปกมีสิทธิ์นะครับ ถ้าไม่มาชุดนี้อาจจะเป็นชุดรองนะครับแต่ใครข้อมูลน้อยก็คือวัดใจชุดนี้ไป นะครับอ่ะโชคดีกันทุกคนนะครับตัวเน้นขอวางไปที่ นี่แหละไม่ต้องเน้นแล้วผมเน้นให้4ชุดเนี่ย <laughs> ลืมไปนึกว่าเป็นลาวสตาร์หรือแนวทางตัวอื่นที่ผมจะต้องเน้นเพิ่มแต่ตรงนี้ก็คือ วัดใจคือเป็นตัวเน้นอยู่แล้วนะครับวันนี้ขอแก้คืนนะครับสำหรับวันอาทิตย์ นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับใครที่บริจาค นะครับผมก็ช่วยเหลือเนาะสายบุญนะครับบริจาคช่วยเหลือยายนะครับที่นครพนม นะครับผมยายหลานที่นครพนมเคสนี้ที่ผมทำลงไปนะครับเนาะก็ ขอบคุณมากๆนะครับสายทานหลั่งไหลมานะครับ FC เม้นมาว่า ช่วยแล้วนะครับคนละ ร้อยคนละพันว่ากันไปนะครับมีพันด้วยนะเมื่อวานโอ้ต้องขอบคุณนะครับคุณอะไรผม เดี๋ยวผมไปไล่ดูชื่อก่อนนะครับนะเมื่อวานนะผมก็ลืมผมแคปไว้อยู่นะครับหลายคนคนละร้อยคนละสิบนะครับนะ ในแต่ละคนนี่ นะครับผมสายบุญทั้งนั้นเลยก็ขอให้บุญหนุนนำนะครับบุญส่ง รอบนี้นะครับสำหรับใครที่ช่วยเหลือนะครับก็ เนาะ ขอให้ปังๆนะครับผมวันนี้ขอให้ชุดวัดใจผมมานะครับจะได้ตอบแทน FC ที่นะครับมีน้ำใจกันทุกคนนะครับช่วยเหลือยายเนาะก็เป็นบัญชียายนี่เลยที่ผมลงไว้ให้นะครับที่อยู่ก็ตามนี้เลยนะครับ ที่อยู่ของยายซึ่งอยู่กัน2คนยายหลานแค่นั้นเองนะครับไม่มีคนอื่นเลยนะ ก็480มาลาพัฒนาแล้ว เมื่อวาน19ก็ให้เห็นหลายรอบ25หมู่19อันนี้คือถ้าใครอยากส่ง สิ่งของไปช่วยนะครับไปให้นะครับก็ตามนี้25หมู่19ตำบลน้ำพึ่งนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนครพนมนะครับนี่อยู่นครพนมผู้ใดอยู่ทางนั้นอยู่ใกล้ๆก็ไปสามารถไป เอาของไปให้ลาวได้นะครับ FC ทางนครพนมผมก็มีนะครับเนาะไปซอยลาวได้ครับอยู่วันนี้แหละอยู่2คนนะครับตอนนี้ก็มีครูมี่นะครับซึ่งลง TikTok อีกทางหนึ่งนะครับก็เป็นครูมี่แล้วก็ผมก็ มาช่วยเหลืออีกทางหนึ่งก็คือ ทาง YouTube นะครับผมนะก็ไม่เคยรู้จักกันแต่ว่าเราก็สามารถช่วยเหลือยื่นมือช่วยเหลือกันได้นะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับเนาะก็ เดี๋ยวครูมี่ก็จะอัพ บัญชีมาให้ดูนะครับว่า ถึงยอดเป้าที่วางไว้100,000หรือยังนะครับเนาะ เนี่ยขีดเส้นใต้3ตัวนี้2ตัว3ตัวเนี่ย ไม่แน่นะครับผมรัฐบาลไทยรอบนี้ยายอาจจะให้โชคนะครับรัฐบาลไทยผมมีนะในชุดเนี้ย ไปดูเอาไปดูที่ช่องสูตรลับนำโชคนะครับผมนี้คือบัญชียายแล้วก็อันนี้ถ้าใครยังสนใจ ช่วยเหลือนะครับนะมีน้ำใจ นะครับประมาณนี้นะครับแล้วสิ่งที่ดีๆก็จะตอบแทนเรามาเองนะครับรอบนี้ขอให้ปังนะเมื่อวานต้องขออภัย หลังจากที่วัดใจมาดีๆนะมาสะดุด2วัน แต่ลาวเรายังมานะครับรุ่นลาวต่อนะครับลาวพัฒนาพรุ่งนี้นะครับขอเป็นไลฟ์สดพรุ่งนี้เช้านะ ไลฟ์ได้บอกน่าจะได้นะครับพรุ่งนี้อาจจะไลฟ์ในที่ร่ม <laughs> เมื่อเช้านี้ไลฟ์ รัฐบาลไทยยังวิ่งหนีฝนนะครับโอ้โหเลอะหมดเลยนะครับไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนั้นพรุ่งนี้ก็ถึงจะตกแต่ว่าผมก็ไลฟ์ได้ครับเอาเพเข้าในร่มนะแสงก็น่าจะพอ เนาะ อันนี้สำหรับฮานอยวันนี้นะครับแล้วก็ นี่ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ มีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับเนาะสิ่งดีๆจะตอบแทนเราเองนะครับสุดท้ายสุดนะครับก็ขอบารมี ปู่มณีนาคราชนะครับผมที่ผมเคารพศรัทธาอยู่นะแล้วก็ พญา เต่าเรือนนะครับของ หลวงปู่มหาศิลานะครับผมนะที่ในกลุ่มผมก็เคารพศรัทธากันนะครับผมก็ขอ เนาะให้พ่อปู่ แล้วก็พญาเต่าเรือนช่วยเปิดดวงโชคลาภให้กับทุกคนนะครับมีดวงที่เปิดนะครับเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามานะครับทำดีคิดดีทำสิ่งดีๆเข้ามาแล้วเราก็ น่าจะปังไปด้วยกันนะครับสำหรับ วันนี้ฮานอยฝากไว้ให้พิจารณา4ชุดวัดใจ28 29 38 39ขอให้มาชุดนี้ นี่ไง39วันนี้39มันมีอะไรเป็นพิเศษไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมชอบนะวันนี้ผมชอบ39คือวัดใจที่239นะครับเพราะว่า39คือเมื่อวานมาดีมากเป็นทะเบียน เมื่อวานก็มาลาวสตาร์นะทะเบียนบ้านผมซึ่งทะเบียนบ้านเก่า ก็คือ71นั่นก็มาดีเหมือนกัน7117แล้วก็เป็นทะเบียนรถ แต่ช่วงนี้39ผมก็มาดีนะครับทะเบียนบ้านผม บ้านที่ผมสร้างขึ้นใหม่นะครับผมบ้านหลังเล็กนะครับ39ไม่แน่วันนี้39ผมอาจจะให้โชคนะครับแล้วก็ ตรงกับ ตรงนี้ด้วยนะครับก็คือ ตรง นะหมายเลขบัญชียายนะครับ39นะมี38ด้วยไหม มี ไม่แน่นี่ผมวงไว้อยู่38 39นี่60มี69ไหมไม่มีนะครับมี60นะไม่แน่นะ มีไหมตรงนี้60ไปอยู่ที่ลาวสตาร์เนาะ ก็จะเป็น39 38นะ39 38ตัวเน้นผมด้วยนะวันนี้โอเคจับตาจับตา29วันเกิด23อะไรพศเกิดเพราะฉะนั้นแล้วเลขที่เกี่ยวกับผมช่วงนี้มาดีนะครับลองตามนะครับเป็น ราศีมีนนะครับราศีมีนซึ่งช่วงนี้กำลังมาดีนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์ราศีมีนคือแอดเองนะครับรอลุ้นนะครับเกิดวันเสาร์ราศีมีนราศีแห่งโชคชะตา โชคดีโชคปังนะครับนั้นเพราะฉะนั้นตามติด <laughs> ทำไมช่วงนี้แอดถึงปังนะครับน่าจะอยู่ที่ หนึ่งคือลัคนาราศีมีนนะครับช่วงนี้ปีนี้กำลังมาแรงแล้วก็คนเกิดวันเสาร์แรงนะครับ ใครเกิดวันเสาร์ ก็ ยินดีด้วยนะครับ <laughs> ลัคนาราศีมีนนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ โชคดีนะครับสวัสดีครับ